สวัสดีครับอยู่พี่อาร์มตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Shadow Fight 2 นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่อาร์มก็ได้ฟาร์มมาแบบว่าจุกๆพอสมควรแล้วนะ อาวุธหลักที่พี่อาร์มจะใช้ก็คือมีดของ butcher นะครับ ส่วนชุดเกราะก็มีอะไรเด็ดๆบ้าง ไม่มี เพราะว่า regen ของเรามันก็ใช้งานได้โอเคอยู่ เกราะหัวก็เกราะหัวพี่อาร์มใช้เป็นอันนี้ เพราะมี skill Rejuvenation นะครับ ซึ่งไป enchant มา อาวุธลับ อ่ะ เป็นตัวนี้นะครับคุณนายแล้วก็ Energy Ball ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนจากอ่า Fireball อันนี้มาเป็น Energy Ball เพราะว่าไม่มีเพชรอัปเกรดครับขี้เกียจเติมครับ ไปลุยกันด้วยอาวุธของ butcher ดีกว่าครับ อาวุธ butcher นี่ตึงมากนะครับ เจอพี่คนนี้อีกครั้งหนึ่งเขาชื่อคาเคนนะครับจำได้ พี่ที่เขาเคยหวดหน้าเราทีเดียวตาย วันนี้เราจะเอาคืน อะไรไม่เจ็บไม่ปวดไม่คันอะไรทั้งสิ้น ทีไปหนึ่งทีหวดหนึ่งแม่แม่แม่อืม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 โอ้โห โอ้โห เยอะมากไปละ มากไป มากไป มากไปพี่ โชว์หนึ่งที นั่นติดการ์ดนะ คราวนี้เป็นเราบ้างที่ตีติดการ์ดแล้วเขาโดน damage หนักนะครับ ดาบของ butcher อีปังตอ butcher ดิขอบอกเลยว่าตึงหวดหนึ่งที ยิ่งถ้าเรามี frenzy เนี่ยมันจะยิ่งโหดนะครับ ติด frenzy ขึ้นมาเมื่อไหร่นายไม่รอดแน่ ขอทุ่มหนึ่งทีอ้าวจับทุ่มไม่ได้อีก Energy Ball ไปซะเลยจบๆไป โดน โดนเข้าไปนั่นแหละ ได้มากี่บาทเนี่ยโหดูโฆษณาที่เก้าหมื่นกรุบกรุบเอาครับดูโฆษณาเลยครับ โอ้โหได้เงินมากมาย พร้อมกับเลเวลอีกสองหมื่นกว่าครับสลีครับสลี สวัสดีสลี เจอ เจอสลีอีกแล้ว เฮ้ย นี่ไคโบซุนครับ น่าจะเป็นบอดี้การ์ดคนถัดไป ถ้าเราเล่นโหมดสุริยุปราคานี่ impossible นะครับ ถ้าปลดสุริยุปราคาปราคาออกก็เป็น easy พยายามต้องการเลเวลอีกหมื่นหมื่นสามนะครับ เพื่อจะเป็นเลเวลสิบยี่สิบสองนะครับ ไปลุยเลยแล้วกันนะครับ ลอง impossible ก่อน เราจะได้เจอกับ Cleaver นะครับ มาบัก Cleaver ระวังให้ดี มีดเขาเป็นมีดคู่เหมือนเราหรือเปล่าไม่รู้ปายัดหน้าไปก่อนครับ โอ้โห โอ้โห เขาแทบไม่เจ็บไม่แสบไม่คันอะไรเลย ฟันล่างก็ไม่โดนอีก โยนไปก็ไม่โดน back kick โยนอัดหน้ายัดหน้ามันตรงนี้แหละ ฟันเรียบร้อย กระโดดไปไหน กระโดดไปไหนโอ้โหมันฟันหัว ระยะดาบเราไม่ทันไม่ถึงมันเหรอ ปายัดหน้า กระโดดเตะ ไม่โดน โดนละเรียบร้อย frenzy ขึ้นพอดีครับ damage บวกหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์โจมตีร้อยเท่ากับร้อยห้าสิบ ถีบหน้า เตะหน้า เตะ back kick เตะล่าง ลุกขึ้นมาแล้ว Energy Ball อู้มันก็มีเหมือนกันอู้มันแรงกว่าเราอีกต่างหาก Energy Ball พี่กี่บาท ผมจะไปซื้อมามั่ง มันแรงเกิน Bleeding ติดครับ โอเค Bleeding ติดคือโอเค โชว์โชว์อาวุธลับ ปิดฉาก ไม่ปิด ไม่ปิดด้วย มันรอดมาได้ยังไงครับ กับพลังแค่นั้น เออ bleeding ไม่ค่อยติดเท่าไหร่เลย อะไร โอ้โหกระโดด กระโดดไปโดนกระโดดถีบ ถีบยานาบหนึ่งที เตะตัวหนึ่งที ฟันไม่โดนครับ เราทำอะไรครับเมื่อกี้นี้ ฟันล่างขึ้นบน อาวุธลับ อาวุธลับ ลับไปอีกหนึ่งที กระโดดถีบไม่โดน back kick ก็ไม่โดน ไม่โดนอะไรเลย ย่ำมา หวดหน้าไปหนึ่งที จับทุ่ม ไม่โดนอีกแล้ว อือหือ ล่างเตะๆอาวุธลับ อาวุธลับไปหนึ่งที หวดหน้าหนึ่งที โอ้โห skill ขึ้นพอดีครับ เป็น skill ที่ทำให้เขาโจมตีเบาลง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ คล้ายๆ Enfeeble ครับ โอ้โห แต่จะโจมตีเบาโจมตีแรงยังไง มันก็ ใครได้เราได้เหรอ เอาฟุกซะงั้นนะกดมั่วเมื่อกี้นี้ เอ่อ ระดับสุริยุปราคานี่โหดจัดจริงๆ แล้วก็ถ้าเราดูโฆษณาได้ทั้งแสนสองเอาสิ เวลขึ้นตึงๆ เอาอะไรระหว่าง Furious กับ Pain Rage Furious นี่คือ ยี่สิบ โอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะบวก damage ยี่สิบห้า ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีโดนนะ Pain Rage นี่คือโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่ม damage ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากที่โดนโจมตีที่หัวนะครับ เอ่อ อย่าไปโดนโจมตีหัวเลยครับ โจมตีตัวนั่นแหละ อาวุธดูกันบ้าง โอ้โห มีแต่อาวุธ อันนี้เป็นอาวุธยี่เลเวล ยี่สิบสอง ใช่ไหม กระบงกระบองอะไรทั้งหลายเหล่านี้ แล้วก็เราสามารถอัพ Butcher Cleaver Replica อันนี้ให้เป็นเลเวลถัดไปได้นะครับ ชุดกงชุดเกราะก็สามารถอัปเกรดได้แล้ว ก็จะเป็นเลเวล ระดับ ยี่สิบสอง เหมือนกัน ถ้าเราไม่อัพอ่ะ แล้วเราไปสู้คนนู้นคนนี้ โอ้ย impossible ครับ แต่ถ้าเกิดปลดไม่สุริยุปราคาก็เป็น normal นะ ไหนลองดูสิ เล่น normal นี่แหละ เอาธรรมดานี่แหละครับ ไม่ต้องสุริยุปราคาก็ได้ วันนี้เรามารีวิวอีโต้ครับ อีโต้สุดตึง แต่ตอนนี้อีโต้ยังเลเวลยี่สิบเอ็ดอยู่นะ โอ้ย โดนโจมตีหัวอีกแล้ว ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดนอ่ะโดนเขาจับทุ่มด้วย เกินไป เกินไปโอ้เกินไปมาก back kick เฮ้ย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  พิ้วเหรอ พิ้วนักเหรอ พิ้วนักเหรอ อือหือ โอ้โห เออ โจมตีโดนสักทีครับ เออ โดนบ้าง อือหือ อะไรเนี่ย พี่ก็จะอะไรกับเรานักหนา โอ้โห เออ ตายสักที เราโดนโจมตีเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าชุดเกราะเรามันโอเคไง เราจะไม่ปล่อยเขาโจมตีแบบนี้แล้วนะ เริ่มจากล่างเตะๆก่อนเลย แล้วก็หวดล่างขึ้นบน อ้าวไม่โดนครับ เราอะโดน ทำไมมันพิ้วกันเหลือเกินสองคนนี้ หวดหน้า อาวุธลับ ไม่เข้ามาเราปาอาวุธลับนะ เข้ามาเตะมา เข้ามา ถ้าไม่เข้ามาโดนอาวุธลับ ถ้าเข้ามาก็โดนเราเตะ เออ เอออ่าฮ่าโอเคครับ skill ที่ทำให้เขา weakness อ่อนแรงลง ทำงานพอดี เราก็จะโดนโจมตีเบาลง อ้าว หมดฤทธิ์หมดฤทธิ์แล้วเหรอ หมดฤทธิ์ไวจัง อาวุธลับ ไม่โดน ใครได้ เขาได้ อาวุธลับไปอีกหนึ่งที เออ เรียบร้อย อะไรก็ไม่รู้ สู้มั่วไปหมดเลย ไม่มีกระบวนท่าเลยเรา ดูโฆษณาทีหนึ่งได้แสนเจ็ด เอาดิ ดูโฆษณาครบสามรอบได้ตังฟรีด้วยนะครับเนี่ย เออ โอเค เราคือนักสู้ดูโฆษณาเรียบร้อย คราวนี้ถ้าสู้ในระดับถัดไปจะเป็น impossible แล้วนะครับ นี่สู้ธรรมดาเนี่ยยัง impossible เลยนะครับ ไปลุยทัวร์นาเมนต์ดีกว่า ตอนแรกมันเป็น impossible ใช่ไหม ตอนนี้มันกลายเป็น insane แล้วนะครับ เพราะว่าเราสู้กับบอสสู้กับอะไรแล้วเลเวลเราถึงแล้วนะครับ เอาเราไปสู้กับเขาเลย สวัสดีพี่คัตโทรสเราจะสามารถชนะพี่เขาได้หรือไม่ ลองดูครับ หวดหนึ่งที bleeding ติดครับ เลือดจะลดลงเรื่อยๆนะครับ bleeding มันตึงอยู่เหมือนกันนะ Frenzy ก็มี bleeding ก็มี เออ โยนใส่เราเข้าไปอะ กวาดไปหนึ่งที โยนอาวุธลับใส่ไปหนึ่งที ชนะแล้วล่ะ เลือดไหลจนตาย บอกแล้วให้ไปห้ามเลือดก่อน bleeding นี่เป็น skill ของดาบเอ่อ butcher นะครับ หวดหน้าไปหนึ่งที อาวุธลับๆ มันก้มหลบชิวๆเลยครับ back kick โชว์เรียบร้อยไม่ตายอีก อาวุธลับๆไปอีกหนึ่งที เป็นอาวุธลับๆครับผมไม่เปิดเผย ดูโฆษณาได้ เก้าหมื่น ดู ชนะทีเดียวเป็น impossible เลยครับ โอ้โห พี่เขาก็ตึงจัด เอาละครับ เดี๋ยวทีนี้ ไปอัพอาวุธดีกว่า ทีนี้เราจะใช้อีโต้ต่อไปไหมพี่อยากมีความรู้สึกว่าอยากจะใช้อย่างอื่นมากกว่า ลองไปเล่นเมคาตาน่าดูบ้างก็ดีนะครับ แต่อันดับแรกอัพพวกนี้ก่อน อัพขึ้นไปให้เป็นอีกระดับหนึ่งก่อนครับ นี่ก็ต้องอัพขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง อาวุธลับมีอะไรบ้าง อาวุธนี้มันดีอยู่แล้ว มันติดสถานะนะครับ อัพขึ้นมาเลย เงินเราก็โอเคอยู่นะ ไม่มีตังอัพอะไรอีกแล้ว หลังจากนี้แม้แต่เงินจะไปซื้อคาตาน่านี่ยังไม่มี ลองเล่นกับบอดี้การ์ดคนนี้ดูนะครับ Impossible นะครับ เจอกับโบซุนที่เคยมาคุยกับเรา สวัสดีท่านปรมาจารย์โบซุน แพ้ก็ได้ชนะก็ได้แล้วแต่ไม่ซีเรียสครับ เพราะว่าอาวุธโน่นอาวุธนี่อาวุธนั่นของเราก็อัปเกรดอยู่นะจุดจุดนี้ หวดหน้าไปหนึ่งที โดน โอ้โห โจมตีไม่เข้าเลยครับ โอเค รู้เรื่อง แพ้แน่ๆ อาวุธลับไปหนึ่งที โดนแต่ว่าไม่ติดสถานะ เออ เยี่ยมไปเลย ขนาดขึ้น frenzy แล้วยังโจมตีไม่เข้าเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็คงมาสุดกันแค่บอดี้การ์ดคนที่ สี่ นะครับ โบซุนนั่นเอง ซึ่งซึ่งแพ้ไปเมื่อกี้นี้ มีดอิโต้ของ butcher เนี่ยนะครับ ก็จะมีความสามารถ bleeding นะครับ เป็น enchant ติดตัวมาเนาะ จะทำให้ศัตรูเนี่ยมีโอกาสเสียเลือด หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของ max เลือดนั่นเองนะ สมมุติเลือดมีร้อยใช่ไหม ก็โดนทีละหก damage เงี้ย แต่ละวินาทีก็โดนไปหก damage หก damage นะครับ นาน ห้า วินาที เรียกได้ว่าอย่างตึง โอเคดีมาก ขอบคุณมากนะครับสำหรับมีดปลอมของ butcher ที่ซื้อมาเมื่อ อี พี แล้ว เดี๋ยวพี่แอมจะกลับไปฟาร์มให้ตึงๆนะครับ แล้วเรามาลุยกันต่อนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เป็นเหมือนรีวิวนะครับ รีวิวมีดอีโต้ของ butcher ของปลอมแล้วกันนะ เป็นมีดของปลอมนะครับ ไม่ใช่ของแท้นะ ซึ่งถ้าเราอยากได้ของแท้มาสู้กับ butcher ครับ ตรงนี้นั่นเองนะเราสำหรับวันนี้พี่แอมซิเมอร์และเกม Shadow Fight สอง ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ